สวัสดีนะคะ วันนี้ดื่มดีท็อกไปตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ มาบอกเนาะว่า วันนี้ เออเมื่อวาน เมื่อวานนี้ กินไปแล้วถ่ายกี่รอบนะคะ ถ่ายแค่รอบเดียวนะคะ ไม่ได้ถ่ายหลายรอบนะคะ ถ่ายรอบเดียวนะคะ ทำให้ถ่ายง่าย ถ่ายสะดวกเนาะ แล้วก็จะสุขภาพดีด้วย คลอโรฟิลจะดื่มวันละสองครั้งก็ได้ หรือว่าจะดื่มระหว่างวันก็ได้นะคะ หรือว่าดื่มวันละครั้ง หัวเชื้อเข้มข้นวันละครั้ง ตอนเช้าก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากให้ระบบขับถ่ายดีนะคะ ก็ดื่มหัวเชื้ออย่างเดียวก็ได้ ก็จะเยอะหน่อย ใส่หัวเชื้อเยอะหน่อยก็จะเปลืองนะคะ ถ้าอยากประหยัดแล้วก็ลดไขมันนะคะ ลดไขมันนะคะ น้ำหนักจะไม่ลงเยอะนะคะ แต่ว่าไขมันนะคะ ส่วนเกิน พุง พุงที่มันโยโย่แล้วมันออกข้างตรงเนี้ย มันจะยุบนะคะ มันจะยุบ คน คนกินเนาะ เราสังเกตนะคะ แฟนกินนะคะ ก็ยุบเยอะแล้วนะคะ พุงท้องโตที่เกิดจากการที่เขาดื่มเหล้ามาเยอะนะคะ เขาดื่มตั้งแต่วัยรุ่นนะคะ เพิ่งเลิกเหล้าได้แค่สองปีนะคะ แล้วเวลากินข้าวนะคะ เขาจะกินน้อยกว่าเรา กินน้อยกว่าเราอีก แต่ว่ากินนิดเดียวท้องก็โตมากนะคะ ก็มันเป็นความผิดปกตินะคะ ก็เลยเขาเปิดไปในเฟซเนาะ ในเฟซก็มีคนแชร์เกี่ยวกับวิธีการดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ ของในหลวงนะคะ รัชกาลที่เก้านะคะ ก็จะดื่มน้ำอุ่นนะคะ โซดามะนาวนะคะ เขาก็เลยมาดัดแปลงนะคะ มีคลอโรฟิลด้วยนะคะ ก็จะมีคลอโรฟิล โซดา นมเปรี้ยวนะคะ มะนาวนะคะ ที่เขาดื่มครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่ดื่มไปจะฉี่บ่อยนะคะ ฉี่บ่อยมาก แต่ไม่ถ่ายนะคะ สอง สองวันแรกนะคะ เขาดื่มไป เขาไม่ถ่ายนะคะ แต่ฉี่บ่อยท้องก็จะโตมากนะคะ ท้องโตมากนะคะ เพราะว่าไม่ถ่ายนะคะ เหมือนท้องอืดนะคะ เหมือนท้องอืด แต่เขาก็ไม่ได้หยุดกินนะคะ วันที่สามนะคะ วันที่สามเขาก็กินเหมือนเดิมอีกนะคะ วันที่สามก็ถ่ายนะคะ ถ่ายสามรอบนะคะ ฉี่บ่อยนะคะ เขาก็กินวันละครั้ง กินวันละครั้ง กินก่อนนอนนะคะ วันละครั้งประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็ตอนเช้าไปทำงานก็ถ่ายทุกวันนะคะ วันละสามรอบหรือว่าสองรอบบ้างนะคะ และตอนนี้ก็เปลี่ยนนะคะ พอหลังจากกินได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เนาะ ก็มาเริ่มถ่าย มาเริ่ม ไม่ใช่มาเริ่มถ่าย มาเริ่มกินนะคะ มาเริ่มกินวันละสองรอบนะคะ กินตอนเช้า กินแทนอาหารเช้าเลยนะคะ กินตอนท้องว่างตื่นนอนมานะคะ อาบน้ำแปรงฟันเสร็จแล้ว แล้วก็มากินนะคะ สูตรดีท็อกนะคะ ที่แฟนกินอยู่นะคะ กินสูตรดีท็อกตอนเช้าแก้วหนึ่งนะคะ แล้วก็ก่อนนอนอีกแก้วหนึ่งนะคะ น้ำหนักลดไม่เยอะนะคะ แต่ว่าไขมันลดเยอะนะคะ ไขมันส่วนเกินนะคะ ที่มันออกข้างเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงช่วงเอวตรงเนี้ย เยอะๆนะคะ เนี่ย ช่วงเนี้ย เยอะๆ เพราะว่าเวลาเราจับเขาสองข้างเราจับได้เลยนะคะ จับเนื้อเนี่ย จับเนี่ย เนื้อเต็มเนี่ยนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่มีแล้ว แล้วมันก็จะค่อยลด ช่วงแรกที่กินจะค่อยลด ค่อยลด ข้างๆ เนี่ย ข้างๆ ตรงนี้จะลง ลงก่อน แล้วก็ขา ขาก็ลดนะคะ เขาเป็นคนขาใหญ่ เพราะว่าเขาออกกำลังกายมาก่อน เขาเตะบอลนะคะ ขาเขาจะใหญ่มากนะคะ มีไขมันด้วยนะคะ ที่ขาก็เล็กลงนะคะ เวลาใส่กางเกงจากที่ว่าแน่นเปรี้ยนะคะ กางเกงก็จะหลวมนะคะ ที่ขาก็หลวม ที่เอวก็หลวมนะคะ แล้วพุงที่ว่าเกิดจากการดื่มเหล้านะคะ ดื่มเหล้าดื่มเบียร์นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อก่อนที่เขาอยู่ในวงเหล้านะคะ เขาไม่ดื่มแค่เฉพาะตอนที่เขาลุกเข้าห้องน้ำนะคะ ไม่รู้ว่าดื่มหรืออาบเนาะ เขาก็ใช้ชีวิตของเขามาแบบนั้นเนาะ แต่มาตอนนี้ก็คือเลิกแล้ว เราเลิกดื่มเหล้าแล้ว แต่ว่าสารพิษสารเคมีนะคะ จาก เหล้านะคะ แอลกอฮอล์มันไปสะสมอยู่ที่ตับนะคะ สะสมอยู่ที่ตับ ทำให้ ตับโตนะคะ พุงก็เลย เยอะ แต่ช่วงนี้ ช่วงข้างๆนะคะ ตรงนี้เขาจะเริ่มยุบแล้ว เริ่มยุบ มา ยุบเข้ามานะคะ ก็จะเหลือตรงกลางนะคะ เริ่มลดลงนะคะ ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนพุงเขาแค่นั่งตรงเนี้ย ไม่มีชั้นนะคะ โตมาก เวลากินข้าวตรงนี้โตมาก พอเริ่มเริ่มกินตรงนี้ก็เริ่ม ลดลง ลดลง ห่างขึ้น ห่าง ห่างเนาะ ห่างจากร่องใต้นมเขาอะ ค่อยๆห่างลงมา ห่างลงมานะคะ ก็ อยากมาแนะนำนะคะ สุขภาพที่ดีนะคะ ก็ลอง ไปดื่มดูนะคะ ลองทำตามดูนะคะ อดทนหน่อย อันนี้แฟนก็ดื่มมาประมาณ เดือนหนึ่งแล้วนะคะ ดื่มมาประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ก็ ดีขึ้นนะคะ เราก็ หายห่วงนะคะ เพราะว่า เรารู้ว่าถ้าคนที่เป็น โรคเกี่ยวกับตับนะคะ เป็น ทำให้ สุขภาพร่างกายนะคะ แย่นะคะ และถ้าเป็นถึงขั้นเป็น ตับแข็งหรือว่าเป็นมะเร็งตับนะคะ ก็จะอยู่ได้ไม่นานนะคะ เพราะว่า เราเคยมีประสบการณ์นะคะว่าญาติเราเป็นนะคะ มะเร็งตับนะคะ พอรู้ว่าเป็นนะคะ ก็ เดือนเดียวนะคะ ท่านก็เสียนะคะ แต่ ก่อนที่ท่านจะเป็นนะคะ ท่านก็ เลิกเหล้าแล้วนะคะ เลิกเหล้า ได้หลายปีนะคะ ไม่ใช่เป็นช่วงที่ตอนกินเหล้านะคะ ท่านเลิกเหล้าแล้วนะคะ เลิกเหล้าได้ประมาณปีกว่านะคะ แล้วก็เริ่มมีอาการนะคะ ปวด ตามแขนตามขา ปวดบ่าปวดไหล่นะคะ ร่างกาย เริ่ม ไม่ค่อยดีนะคะ สุขภาพเริ่มแย่นะคะ พอไปตรวจหมอบอกว่า เป็น มะเร็งตับนะคะ พอรู้ว่าเป็นมะเร็งตับ เดือนเดียวเองนะคะ ท่านก็ เสียนะคะ ก็ มาแนะนำนะคะ เพราะว่า สมัยนี้เนาะ คนส่วนมากคนก็จะ ดื่มเนาะ สังสรรค์เฮฮากัน เยอะนะคะ ก็อย่าลืม เอาเข้าแล้วนะคะ ก็เอาออกด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็น สิ่งที่ไม่มีประโยชน์กับร่างกายเรานะคะ ถ้าเราอยากมีความสุขนะคะ ในบั้นปลายชีวิตนะคะ ที่ สุขภาพดีนะคะ ไม่มีโรคนะคะ ก็ ให้เราดีท็อกซ์นะคะ ขับล้างสารพิษ ขับล้างไขมันนะคะ สูตรนี้นะคะ ลองเอาไปทานได้นะคะ ทานทุกวันได้ยิ่งดีนะคะ ดัญญาผอมๆก็ทานนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทานปริมาณที่เยอะเหมือนที่แฟนทานนะคะ เราผอมอยู่แล้วเราแค่อยากดีท็อกซ์นะคะ ให้ถ่ายง่ายนะคะ ถ่ายทุกวันเราก็จะสุขภาพดีนะคะ มาในหน้า หน้าสดๆนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ทาครีมนะคะ ตื่นเช้ามาก็ มาชง มาชงสูตรดีท็อกซ์ให้แฟนกินนะคะ ตอนเช้าทุกวันนะคะ ไปส่งเขาทำงานนะคะ แล้วเราก็ กลับมาทำงาน ทำงานบ้านของเรานะคะ กลับมา ส่งของคุยลูกค้านะคะของเรานะคะ ก็ เราก็อยากให้คนในครอบครัวเราสุขภาพดีเนาะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ คนที่เรา รู้จักนะคะ สุขภาพดี สุขภาพแข็งแรงด้วย ก็เลยมาแนะนำนะคะ ถ้าท่านใดเห็นว่าสูตรนี้นะคะ น่าดื่มนะคะ น่าทานก็ลองเอาไปทานดูนะคะ ไม่ได้ห่วงนะคะ แต่บอกเลยว่าดื่มแล้วมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ บอกสูตรเนาะ บอกสูตรเดี๋ยวลืมกันนะคะ จะมีโซดานะคะ โซดา แรกๆที่เขาเริ่มทานเขาจะใส่โซดาขวดหนึ่งเลยนะคะ โซดาขวดหนึ่งนะคะ แล้วก็นมเปรี้ยวนะคะ จะใช้นมเปรี้ยวหรือว่าโยเกิร์ตก็ได้นะคะ ขวดหนึ่ง จะใช้ขวดเล็กยาคูหรือว่า บีทาเก้นขวดสิบบาทก็ได้นะคะ มะนาว ครึ่งลูกนะคะ มะนาวครึ่งลูกนะคะ แล้วก็ คลอโรฟิลนะคะ เราขาดคลอโรฟิลไม่ได้นะคะ ต้องใช้หัวเชื้อนะคะ เพราะว่า เวลาที่เราฉี่บ่อยนะคะ ถ่ายบ่อย มันอาจจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกเพลียนะคะ แต่พอเราดื่มคลอโรฟิลไปนะคะ คลอโรฟิลก็จะช่วย สร้างเลือดนะคะ ปรับสมดุลในร่างกายเรานะคะ ทำให้เรา ไม่เหนื่อย ไม่เพลียนะคะ ทำให้เราสดชื่นตลอดเวลาด้วยนะคะ ก็เลยบอกว่าคลอโรฟิลนะคะสำคัญนะคะ แต่ว่าส่วนประกอบส่วนผสมนะคะที่มาทานด้วยกันทุกตัวก็สำคัญนะคะ ก็อยากมาแนะนำนะคะ แต่ตอนนี้ ที่เขาทานอยู่นะคะ จากอาทิตย์แรกที่เขาทานโซดา ขวดหนึ่งเต็มๆ ตอนนี้ก็ลด โซดา ครึ่งขวดนะคะ เมื่อก่อนเขาจะทานวิตามินซีด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เราไม่ได้ใช้วิตามินซีแล้ว เพราะว่าดูแล้วน้ำตาลมันเยอะ เราก็เลยใช้โซดา โซดาครึ่งขวดนะคะ นมเปรี้ยวมะนาวคลอโรฟิลนะคะ ก็เราก็มาลองปรับสูตรนะคะ ให้มันเรารับประโยชน์มากที่สุด แล้วก็ให้เรามีสุขภาพดีที่สุดนะคะ น้ำตาลไขมันเงี้ย เราก็พยายามลดลดแต่ว่าแฟนอาหารการกินคือกินปกติเลยนะคะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ ช่วงเย็นก็เขาเลิกงานสองทุ่มนะ ก็จะทานข้าวดึกนะคะ บางทีก็สามทุ่มสี่ทุ่มก็มีนะคะ ทานข้าวเย็นนะคะ เย็นๆนะคะ ต้องว่าทานข้าวเย็นๆเลย ดึกช่วงดึกเลยนะคะ แต่ว่าก็ทานสูตรนี้ก็ลดนะคะ กินได้นะคะ นอนหลับสบาย สุขภาพดีด้วยนะคะ ตื่นเช้ามาสดชื่นด้วยนะคะ ก็วันนี้อยากมาแนะนำนะคะ แนะนำสุขภาพที่ดีนะคะ สูตรดีท็อกนะคะ ก็ลองเอาไปกินไปทานกันดูนะคะ ไม่ได้หวงสูตรนะคะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันไหนว่างก็จะมาเจอกันอีกนะคะใน YouTube นะคะ ก็ในช่องของจรัญญานะคะ บ๊ายบายนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีทุกท่านนะคะ